ย้อนนิดนึงผมกลับมาเรียนตอนที่เราเลี้ยงมาเข้ามาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมครับเราก็ไปดูงานประกวดเราก็ไปเห็นหมาสายพันธุ์ต่างๆที่เราเคยจะเลี้ยงหมาไทยอะครับพอเราไปเจออุ้ยมันสวยตัวมันใหญ่ นะผมก็เลยว่าเอ้ย ซื้อมาเลี้ยงพอเราซื้อมาเลี้ยงแต่ไอ้ความที่มันแพงไงเราเสียตังค์เยอะเราก็โทรหาไอ้คนขายตลอดคนขายก็ บอกต้องทำอย่างนั้นทำนี้เราก็เชื่อเขาหมดทุกอย่างเลยซึ่ง มันเลี้ยงมันก็ไม่ใช่จากเดิมที่เราเคยทำตัวเป็นนายหมาเนี่ยเรา ก็ กลายเป็นทาสหมาละหมาก็ไม่ค่อยเชื่อฟังเหมือนสมัยเราเลี้ยงหมาไทยปัญหาก็น้อยแต่ว่าพอเลี้ยงหมาฝรั่งโอ้โหปัญหาเยอะมากการดูแลเยอะมาก
ปัญหาเยอะนี่เช่นอะไรครับปัญหา
เช่นมัน ควบคุมไม่ได้ใช่ไหมครับแล้วก็ บางที ขู่เจ้าของกัดเจ้าของอะไรพวกนี้นะครับ จนวันนึงเนี่ยเราไปเรียนที่ต่างประเทศเราไปเรียนต่างประเทศเดี๋ยวเราก็ความฝังหัวเดี๋ยวเราจะต้อง เอาไอ้หมาฝรั่งเนี่ยกลับบ้านเราเพราะว่าเรามาถึงนี่เราต้องซื้อหมาแบบสวยๆตัวกลับใช่ไหมเราก็ไปตะเวนดูไปตะเวนคุย แล้วก็ไปพบว่าไอ้นี่ฝรั่งที่เพื่อนบ้านเราที่เลี้ยงหมาทุกคนเนี่ยมันก็ไม่มีความก็ไม่ได้รู้ไม่มากกว่าเราเลยเราไปคิดไปเองว่าฝรั่งมันจะเก่งกว่าเราอะไรเงี้ย เราก็ ฝรั่งเองพอเรามีปัญหาข้างบ้านหมามีปัญหาก็โทรเรียกผู้เชี่ยวชาญมาสอนมาอะไรซึ่งบอกเฮ้ยมันทำไมเป็นแบบนี้วะอะไรเงี้ย เราก็มานั่งคิดย้อนกลับไปใหม่ว่า จริงๆสมัยก่อนเราเลี้ยงหมาเนี่ยเราเลี้ยงกัน แบบทำตัวเป็นจ่าฝูงอ่ะบ้านเราสมัยก่อนเราเป็นบ้านไทยทรงสูงใช่ไหมครับแล้วก็มีหมาใต้ถุนบ้านถึงเวลาก็เราอยู่บนบ้านเราก็หมาดุ มันไม่มีราคาใช่ไหมเราก็ให้เศษอาหารกิน ไม่พอใจก็ทุบตีขว้างไปปาอะไรใช่ไหมครับมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเราแต่พอเราเลี้ยงหมาที่มีราคาแพงอ่ะเราต้องคอยไม่กินข้าวกลัวมันจะตายก็เอาข้าวไปป้อนบ้างอะไรบ้างไม่กินอันนี้เอานมมาใส่กินนมไม่กินเอาเนื้อมาใส่อะไรกลายว่าหมาที่เคยที่เรา เลี้ยงกันแบบง่ายๆแล้วก็ไม่เรียกร้องเนี่ยหมามันเริ่มเรียกร้องอ่ะพอไม่อาหารไม่ถูกปากก็ไม่กินใช่ไหมครับเจ้าของก็ไปเอานู่นนี่มาคอยเอาใจเขา กลายเป็นว่า วันหนึ่งหมามันเริ่มตีตัวเสมอแล้วล่ะจากเดิมเราเลี้ยงระบบจ่าฝูงกับลูกฝูงเราปกครองก็แบบนั้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็เริ่มมีปัญหาพอผมตอนนี้พอผมจะกลับมาผมก็ไปตะเวนหาหมา ตอนแรกเล็งไว้ที่รอตไวเลอร์ แต่ไปดูเลยไปเจอพิทบูก่อนอุ้ยพิทบูมันน่าเลี้ยงกว่าเว้ยก็เลยเอามาเลี้ยงแต่ตอนที่ก่อนจะกลับเลี้ยงที่นั่น6 เดือน 6 เดือนก็เลี้ยงดูแล้วก็ พอดีเพลินหมาพันธุ์นี้มันเป็นหมาที่ค่อนข้างแปลกกว่าทุกสายพันธุ์เลยที่เราคิดว่าเราเก่งแล้วนะ เราก็เลี้ยงแต่โอ้โหแม่งปัญหาเยอะก็เลยคุยกับฝรั่งที่ทุกวันแต่คนนี้เขาเป็นเจ้าคนเลี้ยงพิทบูลจริงเขารู้เยอะมากเขาก็สอนหมานี่ไม่เหมือนหมาพันธุ์อื่นนะมันมีนิสัยก้าวร้าวชอบเอาชนะคนมีความรักบางทีบางตัวนายเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยกลับมาแล้วพอกลับมาอยู่เมืองไทย เขาเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงสุนัขในบ้านเรานะแล้วก็เรื่องการระเบียบการดูแลเพื่อนบ้านการ take care สังคมรอบข้างอะไรเงี้ยก็มีคนเข้ามาเยอะแล้วก็พอเว็บไซต์เริ่มได้รับความนิยม คนก็ส่งคำถามเข้ามาเยอะ
คอยตอบ
ตอบเว้ยก่อนแบบตอบเป็นกลางคืนนี่ตีหนึ่งสองนั่งตอบจนแบบแฟนบ่นว่าทำไม
เต็มหมดเลย ชอบ
ตอบอะไรเงี้ยสนุกสนุกกันนะ
สนุก
แต่พอหลังๆทำไมมันปัญหามันเยอะมากที่เจอคือหนึ่งหมากัดเจ้าของ สองหมาหวงของ หวงชามข้าวหวงของเล่นหวงกระดูกอะไรเงี้ย นะ ก็เลยนะพยายามสอนคนแล้วก็ตั้งคลับขึ้นมา ทำจนกระทั่งแบบพัฒนาเป็นอย่างทุกวันนี้ครับ คือหมาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีราคาใช่ไหมครับเราก็เลี้ยงมันแบบ อะไรเรียกว่าตายก็ฝังยังก็เลี้ยงใช่ไหมครับโบราณเขาว่าคือ มันออกลูกหลานมันก็ปล่อยมันดูแล ตัวมันเองใช่ไหมครับคลอดเอง ลูกตัวไหนตายก็ฝังไปตัวไหนอยู่ก็เลี้ยงเพื่อนบ้านขอก็แจกกันไปไม่มีราคาอะไรแต่ว่าเราทำตัวเราเป็นจ่าฝูง หมามันให้ความเคารพเรานะ ถึงแม้กระทั่งเราแค่ให้ข้าวเราไม่ได้มีไปลงไปคุกคีเขามากมายถึงเวลาอารมณ์ดีเล่นด้วยอารมณ์ไม่ดีก็ไล่ตีไล่อะไรเงี้ย หมามันก็เคารพเราตลอดไม่เคย
มองว่าเราเป็นจ่าฝูง
มาเพราะระบบจ่าฝูงเรานึกถึงดีๆนะว่าจ่าฝูงในฝูงสัตว์ป่าเนี่ยสมมุติว่ามันจับกระต่ายมาได้ตัวเนี่ย มันกินหมดเลย ลูกฝูงมองทำตามไปปิดจะเข้ามาแย่งมันยังกัดด้วย ลูกฝูงก็ไม่มีอะไรที่แบบว่าจ่าฝูงนี่ไม่มีน้ำใจนะเราต้องเปลี่ยนจ่าฝูงคนใหม่ ไม่มีอ่ะมันก็ยอมรับสภาพใช่ไหมครับแต่นี่พอวันหนึ่งเนี่ยลูกหมามีราคา ก็คนเริ่มหวงแล้วสมมติตัวเนี่ยตัวละ10,000 บาทเนี่ยออกลูกมา5ตัวเนี่ยถ้าตายไป1ตัวเนี่ย ก็คือเสียตังค์ไปแล้วฮะ10,000ใช่ไหมครับเขาก็ประคบประหงมกันแล้วคนไปซื้อหมามา1ตัว10,000 บาทเนี่ยถ้าเกิดตายเนี่ยโอ้โหเสียดายจากหมาที่เคยได้มาฟรีก็โอ้โหเอาใจพนาวพนอหมามันก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็กลายเป็นเสมอกับเราละ
อืม
ใช่ไหมครับนึกภาพออกใช่ไหมครับ หรือบางคนเนี่ย เอาหมาไปนอนด้วย นะมากอดมาอุ้มมาอะไรซึ่ง กลายเป็นว่า เวลาลูกหมาบางคนที่มันรักเรา มากกว่า วันลูกเขามาเล่นกับเราหมาหวง ขู่ ใช่ไหมแทนที่จะดุหมากับดุลูกเฮ้ยก็รู้อยู่ว่ามันดุยังเข้ามาอะไรเงี้ยกลายเป็นหมาเริ่มรู้สึกเฮ้ยฉันคือความสำคัญหมามันเรียนรู้ตลอดเวลาว่าเฮ้ยจ่าฝูงเนี่ยให้ความสำคัญมันเป็นอันดับ2นะ อันนี้พอบางคนเนี่ยผมเคยเจอคือ ใครไปนั่งโซฟาไม่ได้เลย หมาพันธุ์เล็กๆนะครับเพราะเจ้าของชอบไปนอนบนโซฟาดูด้วยแล้วเวลาลูกเข้ามาเนี่ยมันก็เห่าแล้วก็
กลายเป็นเหมือนที่ของเขา
กลายเป็นที่ของเขาเลยทีนี้พอวันหลังเนี่ยไม่มีอยู่
เป็นแท่นของเขา
ใช่ใครไปนั่งก็กัด ก็ขู่ อันนี้เจ้าของก็ยังไปดุอีกก็รู้ว่ามันดุจะเข้าไปใกล้มันทำไมมันก็เห่าแทนที่จะดุหมากลายไปดุลูก หมาก็ยิ่ง เสมอขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้คือปัญหา นะแต่ถ้าเราเลี้ยงเขาแบบสมัยก่อนคือให้เขาเป็นหมามันก็เป็นหมาอยู่วันค่ำนะครับอย่าไปเลี้ยงแบบเป็นคนนะ ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือที่เจอมาเนี่ยคือส่วนใหญ่เกิดจากการเลี้ยงดูแทบทั้งสิ้นเลยนะครับ
ดูแลดีไปอะครับ ดูแลดีเกินไป
ดูแลดีเกินไปเอาใจเกินไป คือเราเลี้ยงหมาให้มันรักเราดี เรารักหมาก็เป็นสิ่งดี ความเมตตากรุณาปราณีก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าเราเลี้ยงหมาต้องให้เขารักและเคารพเราด้วยไม่ใช่ว่ารักอย่างเดียว เพราะถ้ามันรักเราอย่างเดียวเนี่ยมันก็มาเล่นเรามันเล่นมันก็เล่น แต่พอเวลาเราไม่ได้ดังใจมันก็จะขู่มันก็จะกัดใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเคารพเนี่ยมันจะฟังคำสั่งเราเราก็จะ control เขาได้ แล้วหมาก็จะไม่มีปัญหาอะไรเรียกก็ต้องมาไม่ใช่เรียกไม่มาต้องเดินไปอุ้มอะไรเงี้ย หมาผมต้องเรียกต้องมานะไม่ใช่ผมไปเดินไปหาคุณนะใช่ไหมมันกลายว่าเราคือจ่าฝูงครับเราต้อง ควบคุมเขาได้อะไรเงี้ย
แต่ต้องสอนให้เขาเหมือนกับ อยู่กับลูกอยู่กับคนอื่นได้ด้วยอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ต้องสอนได้ว่าคนมาบ้านเราบอกว่าอย่านะก็คือต้องอย่านะเล่นก็คือเล่นนะอะไรเงี้ย ไม่งั้นมันกลายว่าถ้าเราเลี้ยงเราควบคุมไม่ได้ปัญหาเยอะมากอย่างเจ้าตัวนี้มันตัวใหญ่มากเนี่ย ผมสู้แรงไม่ได้
เป็นทวีปนะฮะทวีป
คือ ผมกลัวว่าเฮ้ยผมไม่เคยพาเขาไปข้างนอกนะเพราะว่าผมกลัวว่ามันเจอคนแล้วมันตื่นเต้นดีใจ มันจะไปเล่นกับเขาเนี่ยแต่ว่าคนเขากลัวครับไอเราไม่กลัวแล้วเจ้าของแต่คนอื่นเขากลัวนะเราต้องเคารพสิทธิ์ของเขาด้วยนะเราก็ไม่พาไปใช้อุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านเอาดีกว่า ให้เขาออกกำลังกายที่บ้านเล่นในบ้านเลี้ยงในบ้านมีความสุขในบ้านก็ได้ใช่ไหมครับเวลาไปไหนเราก็พาไป แต่ว่าเราถ้าเราดูแลไม่ได้ผมก็ไม่พาออกนอกบ้าน
คนที่เลี้ยงสายพันธุ์เนี้ยครับจริงๆแล้วคือมันปกติมันจะกัดหมดไหมครับ
หมาทุกสายพันธุ์ดีกว่าไม่อย่าบอกพันธุ์นี้เลยทุกสายพันธุ์เป็นสัตว์หวงถิ่นนะครับ ฉะนั้นเมื่อมีคนบุกรุกเข้ามาแปลกหน้าเข้ามาเขาก็ต้องขู่ต้องกัดใช่ไหมครับ มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติแต่เพียงแต่หมาพันธุ์นี้มันตัวใหญ่ ใช่ไหมมันมีความแข็งแรงมันก็เลยอันตราย อันพุดเดิ้ล หรือว่าหมาไทยหลังอาหรือว่าหมาจรก็แล้วแต่เนี่ยในซอยเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคนแถวนี้เดินผ่านเนี่ยมันก็ไม่สนใจนะมันจำได้แต่ถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาหรือคนมาแจกใบปงใบปลิวมันเห่ากันนี่ทั้งหมด เพราะว่ามัน ก็มันหวงถิ่นมันนะคุณเป็นคนแปลกหน้าเข้ามาได้ไงหลักการเดียวกันเลยงั้นจะบอกว่าเลี้ยงพันธุ์นี้มันดุ ก็โอเคก็ยอมรับนะผมพยายามบอกเลยว่าหมาทุกพันธุ์เนี่ย ถ้าเป็นสายพันธุ์เกี่ยวกับการใช้งานเนี่ยนะครับเราต้องบอกว่ามันเป็นพันธุ์ที่ดุ
ดุ
ใช่ต้องบอกว่าดุ ส่วนมันไม่ดุ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีไปแต่ว่าธรรมชาติสายพันธุ์100ตัวเนี่ยมันจะมีไม่ดุแค่10ตัวจริงไหมครับเราต้องบอกว่ามันดุเพื่อความปลอดภัยไง แต่ถ้าบอกว่าไม่ดุไม่ดุคือคุณเอาหมาคุณเองมาเป็นเกณฑ์มันไม่ได้แล้วพอเราคนหนึ่งเอ้ยพันธุ์นี้ไม่ดุเว้ยไปเจอบ้านอื่นวิ่งเข้าไปหมากัดขึ้นมามันไม่ใช่ อันนั้นเราต้องอย่าไปพยายามเข้าข้างหมา หรือพยายามที่จะไปปกป้องหมาในทางที่ผิด เราเลี้ยงดูให้เขาเข้าสังคมกับเพื่อนบ้านมีเพื่อนมาหาบ่อยๆเขาคุ้นเคยกับการที่คนเข้าออกบ้านเขาก็เฉยๆนะครับแต่ว่าโอเคละวันที่เราไม่อยู่บ้านหรือว่าเราอยู่ในข้างในบ้านแล้วคนเข้ามาเลยไม่รับอนุญาตเนี่ยมันก็ปกป้องเพราะว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของนี่มันนิสัยของหมาอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่หมาบางตัวมันก็โอเคมันจำได้แล้วมันก็ไม่สนใจละ นะครับหมาผม กับลูกน้องบางคนที่รักมันอ่ะเข้ามาเล่นมันมันก็เจอก็ไม่แต่บางคนที่ไม่เคยนะเวลาผมไม่อยู่มันก็เห่า
เรา
โอ้ยเล่นเนี่ยบางทีไปต่างจังหวัดลุงนี่ขออาสาดูเจ้าตัวนี้เลยนะอย่างล่าสุดผมไปเที่ยวปีใหม่มาเนี่ย
คือเราก็มีการคุยกันกับเขา
วีก็ต้องบอกเพื่อนบ้านไว้ถ้าเกิดหมาเรารบกวนนะ ต้องไม่เกรงใจนะ ถ้ากลางวันผมไม่อยู่มันเห่าต้องบอกนะ เราจะได้แก้ไข นะเราก็บอกเราไม่ต้องเกรงใจเพราะเรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องที่จำเป็นมากเราต้องอยู่ด้วยกันกับเพื่อนบ้านไปจน ไปรู้อะไรหมาไม่กี่ปีมันก็ตายแต่คนเนี่ยครับต้องอยู่นั้นผมจะ take care ความรู้สึกของเพื่อนบ้านมากว่าถ้าเกิดว่าเราต้องกล้าพูดมันไม่ใช่เรื่องที่เกรงใจนะครับว่าหมาผมเห่าก็ต้องบอกว่าเห่านะ เราจะได้ปรับปรุงเพราะว่าผมเชื่อว่าไม่มีใครทนได้หรอกครับและนิสัยคนไทยเนี่ย คือจะทนอ่ะเรื่องที่จะทนจนทั้งทนไม่ไหวอ่ะพอทนไม่ไหวคือการที่เขาพูดแล้วนี่แสดงว่าเขาพร้อมทะเลาะแล้วนะ
ระเบิด
ระเบิดแล้วฉันมันไม่เอาอ่ะผมว่าผมไปใช้ชีวิตต่างประเทศผมรู้สึกว่าไอ้เนี่ยวัฒนธรรมเนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ดีอ่ะ วัฒนธรรมของไทยมันใหญ่มันเกรงใจแต่ว่าเกรงใจโดยที่คุณต้องยอมรับสภาพไม่ใช่ มันต้องเกรงใจแบบฝรั่ง นะครับคืออย่างสมมติว่าผมเคย ขออนุญาตเพื่อนบ้านนะว่า คืนนี้ผมจะมีงานเลี้ยงปาร์ตี้นะครับ ขออนุญาตเสียงดังหน่อยนะคืนนี้บ้านนี้ก็บอกว่าโอเคผมให้คุณ4 ทุ่มนะ ไปถึงบ้านนี้ไอ้ผมให้คุณ3 ทุ่มนะ เราก็ ตกลงเขาโอเคปุ๊บพอ3 ทุ่มเราต้องหยุดนะ ถ้าเราไม่หยุดเนี่ย ผมเคยไงผมก็ไม่หยุดในแถมอีกหน่อยไงเพราะว่า 3:15เนี่ยตำรวจมาหน้าบ้านเลยเพราะบ้านนี้เขาไม่ยอมก็โทร แจ้งตำรวจเขาบอกอยู่อ่ะ ปกติไอเป็นคนนอนหัวค่ำนะ ทุ่มหนึ่งไอนอนแล้วแต่ว่าวันนี้วันเกิดยูไอก็ ยอมนอนดึกให้คืนนึงก็ถึง3 ทุ่มแต่ยูไม่ยอมหยุดนะยูจะมาโกรธก็ไม่ได้นะอะไรเงี้ยเราก็ขอโทษเขาอีกแต่ถ้าเป็นคนไทยนะผมตีกันตายนะกลายว่าให้คุณไม่ ทำไมคุณ
แสดงว่าการคุยอะครับมันก็ช่วยได้มากๆเลย
ช่วยได้มากเลยครับ คือเราต้องหนึ่งเราต้องเลี้ยงเนี่ยเราโอเคเรามีสิทธิ์ที่จะเลี้ยง นะแต่ว่าเราก็ต้องเคารพสิทธิ์ของคนอื่นด้วย การที่เราจะอ้างสิทธิ์เราเองอย่างเดียวไม่ได้ครับเราต้อง รักษาสิทธิ์ตัวเองกันถูกต้องอยู่แล้ว แต่ต้องไม่ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นใช่ไหมครับคุณจะบอกคุณเลี้ยง หมาอยู่ในบ้าน ไม่เกี่ยวกับใครแต่ว่าเสียงหมาคุณนะ มันไปไกลอ่ะใช่ไหมครับ ซึ่งคุณต้องห้ามเสียงหมาคุณไปรบกวนเขาด้วยสิ อันนี้ถึงถูกหรือกลิ่นอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันไปรบกวนเขาเนี่ยคุณจะมาอ้างว่าคุณเลี้ยงในบ้านคุณไม่ได้ นะคุณต้องมองว่า โอเคสิทธิ์มันก็คือสิทธิ์ แต่การละเมิดชาวบ้านเขามันก็คือการละเมิดมันต้
พอเราอยู่ในหมู่บ้านรวมกัน
องแยก ใช่ สังคมไทยสมัยนี้มันเป็นสังคมที่ เริ่ม คนห่างกัน แต่บ้านใกล้กัน แต่สมัยสังคมสมัยก่อนเนี่ย บ้านห่างกันแต่ความสัมพันธ์ใกล้กันใช่ไหมครับหมู่บ้านต่างจังหวัดเนี่ยบางทีรู้จักกันหัวหมู่บ้านจนท้ายหมู่บ้านแต่บ้านเนี่ยไม่ไกลกันมากเลย แต่คนไทยสมัยนี้นะบ้านติดกันบางทีไม่คุยกัน
อืม
ใช่ไหมครับคือสมัยก่อนเนี่ย
เอาเฉพาะในบ้านก่อนเงี้ยเหรอครับ
คือผมจะใช้วิธีการเก็บใส่ถุง สมมติผมจะมีถังอยู่หนึ่งถังตรงมุมบ้านนะครับ แล้วก็รวบรวมใส่ถุงแล้วผมก็ขนไปทิ้งที่อื่น เพราะว่า อันนี้เป็นผมเองนะคนอื่นอาจจะใช้วิธีการไงผมไม่รู้แต่ว่า อันดับแรกคือบางคนอาจจะใช้วิธีการเก็บใส่ถุง แล้วโยนลงถังขยะ แต่ผมก็รู้สึกอาย เวลาคนมาเก็บขยะเทขยะบ้านนี้มันเหม็นเราก็ไม่ทำแบบนั้นผมใช้วิธีการว่ารวบรวมใส่ถังมันจะมีถังแดงอยู่ตรงมุมนู้นนะตรงมุมนู้นนะเดี๋ยวผมจะตั้งตรงนี้แล้วก็ผมก็ผูกใส่ถุงนั่นแล้วก็เก็บไว้แล้วพอวันอาทิตย์ ไอ้วันเสาร์ผมว่างเนี่ยผมก็จะเอารถ ขนไปทิ้งที่ถังขยะใหญ่ของเทศบาลนะ ก็เลยว่าเรารู้สึกอายอันนี้พอหลังๆมาเนี่ย มานั่งดูว่าโลกมันร้อนนะเนาะ เราทิ้งนี้ทุกวันถุงพลาสติกเราเยอะมากเราขนทิ้งเนี่ยโอ้ยถุงพลาสติกเยอะอะไรเป็นพวกนี้ขยะนี่มันกำจัดยังไงวะ ผมเลยเปลี่ยนใหม่ใช้วิธีการฝัง ผมก็ใช้ฝังที่โคนต้นไม้นะเราใช้ทรายมาลง นะผมใช้ทรายลง รอบโคนต้นไม้เลยพอถึงเวลาเราก็ ตักทรายขึ้นแล้วก็เอากบไว้ พอทรายมันเริ่ม เลอะมากเราก็เอาทรายนี้ไปใส่โคนต้นไม้มันกลายเป็นดินละ มันก็เป็นปุ๋ยด้วยแล้วก็ไม่มีเรื่องแมลงไม่มีเรื่องกลิ่นไม่มีเรื่องอะไรแล้วก็ที่สำคัญคือเราไม่ลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยหลังบ้านผมก็ทำไว้หนึ่งอันใช้ท่อขอบบ่อน้ำครับ แล้วก็เอาทรายใส่ไว้แล้วก็ขุดแล้วก็เอาน้ำยา EM ราด ผมว่าก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดีนะคือเดี๋ยวนี้ลดการใช้ถุงพลาสติก2ก็กำจัดเรื่องกลิ่นเรื่องอุจจาระเรื่องสิ่งปฏิกูลของสุนัขเราด้วยอะไร
แล้วเวลาออกไปข้างนอกอะแบบพาออกไปเดินบ้างไหมครับ
ไว้ข้างนอก เราต้องพกถุงพลาสติกครับ ถ้าเกิดว่าเราพวกเราต้องเก็บเลย นะครับ ใช้ถุงพลาสติกมันไม่ยากครับผมว่าไม่ยากนะถุงคลุมมือแล้วเก็บอย่าไปรังเกียจ คือเลี้ยงไม่รู้คือวันนี้ผมเป็นประธานชมรมพิทบูเนี่ย สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องไม่พลาด นะครับ เราต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี นะเราต้องระลึกเสมอว่าเราก็เลี้ยงสายพันธุ์ที่อันตราย เราจะมาประมาทไม่ได้คิดว่าคงไม่เป็นไรใช้ไม่ได้นะคือ ผมอาจจะเป็นคนอาจจะขวางโลกนิดนึงแล้วก็อาจจะเป็นคนที่หัว สมัยใหม่จนคือว่าผมมองว่า สังคมไทยเนี่ย เราจะค่อนข้างมักง่าย และชอบคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พอเป็นไรขึ้นมาแล้วก็ แก้ไขอะไรไม่ได้เหมือนสมมติเราปล่อยหมาหลุดไปเนี่ยแล้วมันไปกัดหมาเขาตายเนี่ยใช่ไหมครับ จากเพื่อนบ้านที่เคยรักกันดีๆก็กลายว่ามองหน้ากันไม่ติดถึงแม้เราจะขอโทษยังไงนะครับ ถึงแม้เราจะซื้อตัวใหม่เขายังไงก็แล้วแต่มันก็ไม่สามารถเยียวยา ไอ้ตรงนี้ได้ แล้วมันก็ไม่สามารถทดแทนหมาตัวนั้นของเขาได้ผมเลยมองว่า ผมก็พยายามสอนทุกคนที่อยู่ในชมรมมาตลอดว่าเราต้องไม่ประมาท เราประมาทไม่ได้ นะครับ แม้กระทั่งทุกวันนี้เวลาไปตามงานเนี่ยผมจะบอกเลยว่าสมาชิกชมรมผมเนี่ย น้อยมากเลยที่จะ ปล่อยหมาอึฉี่ตามพื้นเนี่ย นะครับเราปลูกฝังกันมาเนี่ย ประมาณสัก15 ปีได้ละ ที่สังคมผมที่เลี้ยงคนเลี้ยงพันธุ์หมาดุเนี่ยว่า เฮ้ยเราไปงานนะเราจะเห็นคนอื่นเนี่ย พันธุ์อื่นเขาปล่อยหมาวิ่งกันผ้านอกสายจูงเราไม่มีครับสายจูงของชมรมผมต้องไม่เกิน50 เซน จูงหมาใกล้ตัว ถ้ารู้ว่าหมาเราดุเนี่ยเราต้องใส่อุปกรณ์ป้องกันหรือ ไปมีร่วมงานไหนต้องเอาบล็อกไปบล็อกที่ผมเพิ่งล้างเมื่อกี้คือเราก็ เก็บไว้ในบล็อกถ้าเราจะไปเดินเที่ยวเราหมาเก็บไว้ในบล็อกไม่ใช่มาล่ามมาตามนี่ เพราะมันอาจจะเกิดเหตุอุบัติเหตุที่หมาคนอื่นวิ่งมาให้หมาเรากัดหรือหมาเราหลุดไปกัดเขาซึ่งท้ายสุดไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เราผิดเสมอ เพราะเราเลี้ยงหมาพันธุ์ดุใช่ไหมครับเราก็ต้องระวังนั้นแล้วก็ผมก็ขอร้องสมาชิกทุกคนเลยว่า พาหมาไปข้างนอกนะครับห้าม ครับ ห้ามอึฉี่ ตาม อย่างงานอย่างว่า Thailand Dog Show เนี่ยเขาจะมี ห้องน้ำสุนัขไว้ให้หน้าหอ หรือตามบริเวณงานถ้าเราพาหมามันเราไม่แน่ใจเราพาไปนะไปฉี่เรียบร้อยแล้วก็พาเดินเที่ยวงานสบายใจ แต่บางคนผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมคือ หมาจะไปยืนฉี่รถร้านที่เขามาออกงานเนี่ยหัวเราะชอบใจแล้วบางคนฉี่เสร็จเดินหนีแล้วมีอึกองไว้ เราเองกับเป็นคนที่ทนไม่ไหวต้องวิ่งไปเก็บอีกต่างหากเพราะถ้าเกิดคนมาย่ำ ใช่ไหมมันก็ย่ำไปเรื่อยโอ้โหกลิ่นตลบทั้งงานใช่ไหม
อยากให้พูดถึง สิทธิส่วนรวมตรงนี้ครับ
ครับ ก็นี่เป็นเรื่องที่ดีมากที่อยากจะพูดมานานแล้วครับว่าเรื่องของการที่ การรักษาสิทธิตัวเอง โดยที่ไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นนะครับ สังคมไทยวันนี้ผมว่าเป็นสังคมที่บางอย่างเนี่ยผมว่ามันต้องปรับปรุงเลยเรื่องของความมีวินัยของคนไทยนะครับ เราจะอ้างความเป็นประชาธิปไตยโดยที่ เราไม่เคารพกติกาสังคมมันไม่ได้นะครับการเลี้ยงสัตว์โอเคมันเป็นสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์เลี้ยงได้ แต่เลี้ยงยังไงต้องไม่ไปละเมิดคนอื่นนะครับอย่างเช่น โอเคในบ้านเราแล้วแต่เนี่ยนะครับเรา เราก็ต้องมีการทำความสะอาดนะเพราะว่า ควบคุมสิ่งที่มันสามารถจะไปรบกวนเพื่อนบ้านเช่นกินอึกินฉี่เสียงเห่า อันนี้มันรบกวนเพื่อนบ้านแน่นอนเราต้องควบคุมไม่ได้ นะครับสองการพาสุนัขไปในที่สาธารณะ เราต้องมีการระมัดระวังนะครับ การจะไปทำร้ายผู้คน สัตว์เลี้ยงใช่ไหมครับการไปขับถ่ายตามท้องถนนนะครับไอ้พวกนี้เราต้องฝึกให้เป็นวินัยจริงๆผมอยากได้กฎหมายนะว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้คุณต้อง แบบต้องมีบทลงโทษบ้างเพราะไม่งั้น คนไทยก็เราก็รู้อยู่แล้วนะว่าต้องให้มีการบังคับอะแต่ว่าการกระตุ้นเรื่องจิตสำนึกนี่มันไม่มี นะผมก็เลยอยากฝากแล้วกันถ้าอยากจะเลี้ยงหมานะครับแล้วเลี้ยงอย่างมีความสุขนะครับ ไม่ใช่เรารักหมาแล้วเราเสียเพื่อนบ้านผมถามว่ามันคุ้มไหม นะครับหมาอยู่กับเรา10 ปีแต่เพื่อนบ้านอยู่กับเราตลอดชีวิต ถ้าเราเลี้ยงหมาแล้วทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ผมว่าไม่คุ้มเลยไม่เลี้ยงดีกว่าถ้าเลี้ยงแล้วควบคุมไม่ได้ดูแลไม่ได้ นะครับอย่าไปเลี้ยงเลยครับเราเลี้ยงเมื่ออะไรครับ เลี้ยงเมื่อเราพร้อม พร้อมยังไงคือพร้อมทั้งเวลา ทุนทรัพย์ สถานที่ใช่ไหมครับแล้วก็มีความรู้ความเข้าใจในสายพันธุ์มากพอ เราเลี้ยงแบบนี้มันก็จะไม่มีปัญหากับใครเลยนะครับ
เป็นเสริมอะไร
ถามว่ากลัวไหมกลัวค่ะเพราะว่าเราก็เคยอ่านนะเนาะเคยดูว่าสุนัขประเภทนี้เป็นประเภทนักล่าแล้วทีนี้ข่าวที่ออกมาบางทีมันก็จะฉีก คนไหนที่ไม่เจ้าของอ่ะก็จะค่อนข้างกลัวแล้วก็ประวัติคือเขาจะกัดแล้วก็มันจะเป็นแผลเวอะหวะไปหมดแต่ท่านี้คือตอนหลังพอเรารู้ว่าเขาดูแลดีพี่ก็ไม
ทำไมถึง่รู้อะครับ
รู้เพราะว่าก็ดูจากเนี่ยเขาฝึกเขาคุยอ่ะพี่คุยด้วยแล้วก็ดูจากความพฤติกรรมของเจ้าของเพื่อนบ้าน
ได้คุยกัน
เขามีการฝึกแล้วเขามีการอบรมลูกน้องเขาอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาไปอึไปอะไรเขาก็จะมีการเก็บอะไรคือดูแลทุกขั้นตอนมันเป็นความรับผิดชอบที่ดีพี่ก็เลยไม่มีปัญหาตรงนั้นค่ะ
ตอนแรกที่มาสัมผัสได้ไหมว่าแบบเพื่อนบ้านเรากลัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คือตอนมาแรกๆก็ต้องถามก่อนเลยสิ่งแรกถามพี่ผมเลี้ยงหมานะแต่ก่อนเราอยู่ข้างหลังก็ถามผมเลี้ยงหมานะถ้าเกิดว่ามีอะไรที่มันรบกวนต้องบอกนะเราก็ไม่ต้องเกรงใจเพราะผมสไตล์อเมริกันอยู่แล้วคือว่าเฮ้ย ดีกว่าพี่มันยังทนไม่ไหวแล้วเดินมาบอกผมแล้วทะเลาะกับผมแล้วงั้นซึ่งมันก็จะทำให้เสียเพื่อนบ้านเลยหมาผมไม่กี่ปีก็ตายถ้าผมคุมมันไม่ได้ผมก็จะย้ายไปที่อื่น แต่ว่าเราต้องอยู่กันไปเรื่อยจนกว่าจะย้ายบ้านหนีกันนั้นผมก็จะบอกทุกคนนะว่าอยู่ข้างๆบ้านนะว่าถ้าเกิดใครมีปัญหาหนึ่งไม่ต้องเกรงใจเดินมาบอกว่าอันนี้มันกวนนะเราจะได้แก้ เพราะว่าผมว่าเป็นเรื่อง ที่ดีนะที่เรากล้าคุยตรงๆแต่ว่าบางทีเนี่ยที่เราคงเห็นอยู่ว่าคนไทยคือถ้ามาพูดคือมันพร้อมทะเลาะแล้วมันไม่ดีมันเสียมันแก้วมันแตกแล้วมันทำให้เหมือนเดิมลำบากอะไรเงี้ย